ก้อนเมฆจะบังแสงตะวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยงามนะคะท้องฟ้า แสงตะวันสะท้อนกับก้อนเมฆ ไม่รู้ว่าออกหรือยัง แต่ก็ต้นนี้แหละค่ะดกมาก คงยังมั้งคะ เอาไว้ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย นี่ค่ะในสวนนะคะ นี่ค่ะ บ้านก็อยู่ติดสวนนี่นะคะ ลอยต่ำเลย เกาะตัวเป็นก้อนอีกแล้ว ฝนจะมาอีกแล้วค่ะทุกท่าน นี่ค่ะด้านนี้ ก้อนเมฆพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แสงตะวันนะคะ คงไม่เห็นแน่เลยเพราะว่าก้อนเมฆนะคะเขากำลังจะบังแล้วค่ะพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แสงตะวันนะคะ คงไม่เห็นแน่เลยเพราะว่าก้อนเมฆนะคะเขากำลังจะบังแล้วค่ะ เดินไปใกล้ๆ <laughs> วู้นู่นค่ะ แสงตะวัน ใกล้ ก้อนเมฆจะบังแสงตะวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยงามนะคะท้องฟ้า แสงตะวันสะท้อนกับก้อนเมฆ มีความสุขนะคะทุกท่าน ครึ้มมาเลยนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่รับชมคลิปค่ะ บรรยากาศตอนเย็น มีความสุขนะคะทุกท่าน ฝนตกชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย นี่ค่ะในสวนนะคะ นี่ค่ะ บ้านก็อยู่ติดสวนนี่นะคะเขาให้ผลผลิตจะให้ชมกันนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าออกหรือยัง แต่ก็ต้นนี้แหละค่ะดกมาก คงยังมั้งคะ เอาไว้จะบังแสงตะวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยงามนะคะท้องฟ้า แสงตะวันสะท้อนกับก้อนเมฆขอบฟ้าด้านนี้ค่ะทุกท่าน แต่เราก็อยู่ไกลนะคะนู่นเห็นแสงตะวันไหมคะ ถ้า ก้อนเมฆชุ่มฉ่ำเย็นสบายอันนี้ก็ในสวนนะคะอาจจะดูครึ้มๆหน่อยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะต้นไม้โตเยอะเลยดูต้นมะม่วงสิคะ บรรยากาศดีจังเลย ในสวนเนี่ยนะคะ ครึ้มมาเลย ปลูกพืชผสมผสานหลายอย่างเลยนะคะทุกท่านไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับเราก็มีเยอะเลยนี่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะด้านนี้เสียงเยอะแยะเลยค่ะธรรมชาติช่างไพเราะเหลือเกิน มีความสุขนะคะทุกท่าน อากาศกำลังดีเลยแต่ไม่มีลมนะคะแต่อากาศก็เย็นค่ะ สดชื่นเย็นสบายเลยเพราะว่าวันนี้ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่รับชมคลิปค่ะ บรรยากาศตอนเย็น มีบังเราก็จะเห็นนะคะทุกท่าน ตอนนี้เหมือนฝนจะมาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นที่บ้านค่ะบ้านสวน จะรับขอบฟ้าแล้ว ฝนก็จะมาอีกแล้ว ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมคะ จิ้งหรีดเลไลจะบังแสงตะวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยงามนะคะท้องฟ้า แสงตะวันสะท้อนกับก้อนเมฆ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายอันนี้ก็ในสวนนะคะอาจจะดูครึ้มๆหน่อยนะคะทุกท่าน นี่ค่ะต้นไม้โตเยอะเลยดูต้นมะม่วงสิคะ <laughs> นี่ก็ตะลิงปิงค่ะ นี่ค่ะด้านนี้ ฝนก็กำลังจะมา แต่อากาศก็ยังเย็นสบายนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะฝนตกเยอะแยะเลยจะบังแสงตะวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยงามนะคะท้องฟ้า แสงตะวันสะท้อนกับก้อนเมฆ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ <laughs> นี่ก็ตะลิงปิงค่ะ บรรยากาศดีจังเลย ในสวนเนี่ยนะคะ ครึ้มมาเลย ก้อนเมฆ นี่ค่ะด้านนี้เมฆ ลอยต่ำเลยเกาะตัวเป็นก้อนอีกแล้ว ฝนจะมาอีกแล้วค่ะทุกท่าน อากาศกำลังดีเลยแต่ไม่มีลมนะคะแต่อากาศก็เย็นค่ะ สดชื่นเย็นสบายเลยเพราะว่าวันนี้ ไม่รู้ว่าออกหรือยังแต่ก็ต้นนี้แหละค่ะดกมาก คงยังมั้งคะ เอาไว้ขอบฟ้าด้านนี้ค่ะทุกท่าน แต่เราก็อยู่ไกลนะคะนู่นเห็นแสงตะวันไหมคะ ถ้า ก้อนเมฆ ลอยต่ำเลยเกาะตัวเป็นก้อนอีกแล้ว ฝนจะมาอีกแล้วค่ะทุกท่านเขาให้ผลผลิตจะให้ชมกันนะคะทุกท่านนี่ค่ะ ฝนก็กำลังจะมา แต่อากาศก็ยังเย็นสบายนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะฝนตกเยอะแยะเลย ฝนก็กำลังจะมา แต่อากาศก็ยังเย็นสบายนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะฝนตกเยอะแยะเลยไม่บังเราก็จะเห็นนะคะทุกท่าน ตอนนี้เหมือนฝนจะมาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นที่บ้านค่ะบ้านสวน มีความสุขนะคะทุกท่าน ปลูกพืชผสมผสานหลายอย่างเลยนะคะทุกท่านไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับเราก็มีเยอะเลยนี่ค่ะ สวยมาก <laughs> นี่ก็ตะลิงปิงค่ะ เดินไปใกล้ๆ <laughs> วู้นู่นค่ะ แสงตะวัน ใกล้จะบังแสงตะวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยงามนะคะท้องฟ้า แสงตะวันสะท้อนกับก้อนเมฆ จะลับขอบฟ้าแล้ว ฝนก็จะมาอีกแล้ว ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมคะ จิ้งหรีดเลไล ทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล ก็ท้องฟ้าค่ะบรรยากาศ ฝนใกล้จะมา เห็นไหมคะก้อนเมฆพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว แสงตะวันนะคะ คงไม่เห็นแน่เลยเพราะว่าก้อนเมฆนะคะเขากำลังจะบังแล้วค่ะ ก้อนเมฆ ไม่รู้ว่าออกหรือยังแต่ก็ต้นนี้แหละค่ะดกมาก คงยังมั้งคะ เอาไว้จะบังแสงตะวันแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยงามนะคะท้องฟ้า แสงตะวันสะท้อนกับก้อนเมฆ ฝนก็กำลังจะมา แต่อากาศก็ยังเย็นสบายนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะฝนตกเยอะแยะเลยเขาให้ผลผลิตจะให้ชมกันนะคะทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะด้านนี้เมฆ ลอยต่ำเลยเกาะตัวเป็นก้อนอีกแล้ว ฝนจะมาอีกแล้วค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีจังเลย ในสวนเนี่ยนะคะ ครึ้มมาเลย ขอบฟ้าด้านนี้ค่ะทุกท่าน แต่เราก็อยู่ไกลนะคะนู่นเห็นแสงตะวันไหมคะ ถ้า ก้อนเมฆไม่